Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man. Keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.
สวัสดีครับครับผมสวัสดีอีกครั้งครับกับรายการ Rakball Live ครับวันนี้ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับอยู่กับผมหนึ่งคนครับวันนี้ทิ้งมุมธงครับผมอ่ะวันนี้ก็มาทำหน้าที่คนเดียวว่า คนอื่นเนี่ยไปเตรียมตัวที่จะทำศึกแดงเดือดคืนนี้กันนะครับก็อยู่คนเดียววันนี้เริ่มต้นที่ผลฟุตบอลเลยดีกว่าครับเมื่อคืนนี้มีเตะกันหลายคู่เลยทีเดียวสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะมาดูที่คู่สำคัญเลยก่อนนะครับวัน เมื่อวานนี้โอเชลซีครับนี่แฟนเชลซีหลายๆคนนี่ก็ลุ้นกันเหลือเกินสำหรับราฟาเอลเบนิเตสนะครับหลังจากที่เพิ่งพ่ายมานะครับล่าสุดเนี่ยเมื่อคืนนี้ก็สามารถบุกไปเอาชนะสโต๊กซิตี้ได้ถึงถิ่นครับสี่ประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหรูปเกมไม่ได้ได้เปรียบอะไรมากมายเลยนะครับ <laughs> แต่ว่าเอาชนะไปได้ถึงสี่ประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็ได้สองประตูแรกนะครับจากการทำเข้าประตูของโจนาธานวอเตอร์นั่นเองครับก็เป็นนักเตะของสโต๊กซิตี้นะ อ่าเกือบลุ้นแฮตทริกนะเมื่อคืนนี้ <laughs> สำหรับโจนาธานวอเตอร์แล้วก็อีกสองลูกนะก็ได้จากทางด้านจุดโทษของแฟรงค์ลัมพาร์ดครับแล้วก็เอเดนอาซาร์นะครับเมื่อวานนี้ก็คนละประตูก็ชนะไปสี่ศูนย์ ก็แซงทางด้านสเปอร์ขึ้นมาอยู่อันดับสามแล้วนะครับตอนนี้ ส่วนอีกคู่หนึ่งก็คือทางด้านสเปอร์ครับที่เตะช่วงหัวค่ำนะครับก็เปิด บุกไปเยือนควีนพาร์คเรนเจอร์นะครับถึงถิ่นแต่ว่า ทางด้านแฮร์รี่เรนแนปนะครับกุนซือเก่าของสเปอร์เนี่ยก็มาแผนดีนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้อุดอย่างเดียวแล้วก็ทางด้านสเปอร์นี่เจาะไม่เข้าก็เลยทำให้เสมอกันไป แบ่งทีมละหนึ่งแต้มนะฮะเมื่อวานนี้แต่ว่าทางด้านสเปอร์เนี่ยก็หล่นมาอยู่อันดับสี่นะเพราะว่าเมื่อวานนี้มีโอกาสที่จะจี้ทางด้านแมนซิตี้ตอนนี้ตามแมนซิตี้อยู่ห้าแต้มนะสำหรับสเปอร์ ส่วนคู่อื่นนะครับทางด้านซันเดอร์แลนด์เนี่ยก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนไปได้สามประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวนะฮะ คู่ต่อมาเรดดิ้งนะครับ พลิกเอาชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนสามประตูต่อสองเหลือเชื่อนะเพราะว่าทางด้านเรดดิ้งเนี่ยโดนนำก่อนถึงสองประตูนะฮะโดยทางด้านเวสต์บรอมเนี่ยยิงขึ้นนำก่อนจากลูกากูนะครับอดีตเด็กเก่าของทางด้านเชลซีนะฮะ แล้วก็เป็นทางด้านเรดดิ้งเนี่ยฮึดนะครับช่วงท้ายเกมแล้วก็มายิงพลิกชนะช่วงทดเวลาบาดเจ็บด้วยนะครับก็เอาชนะไปได้สามประตูต่อสองนะครับสำหรับเรดดิ้ง ก็ขึ้นมาอยู่รองบ๊วยนะครับส่วนควีนพาร์คเนี่ยก็อยู่อันดับบ๊วยเหมือนเดิมนะ ทางด้านนอริชซิตี้นะเมื่อวานนี้ก็เปิดบ้านเสมอกับนิวคาสเซิลศูนย์ประตูต่อศูนย์ฟอร์มนิวคาสเซิลก็ยังไม่ดีต่อเนื่องเลยนะครับ แล้วก็ทางด้านฟูลแลมเมื่อวานนี้ก็เสมอกับทางด้านวีแกนครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแบ่งกันไปทีมละหนึ่งแต้มนะครับเอเวอร์ตันเนี่ยเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนซอนซีนะครับแล้วก็ทำอะไรกันไม่ได้ครับเสมอกันไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับเมื่อวานนี้ทางด้านบอสเก้นะกุนซือทีมชาติสเปนนะก็เข้ามาดูเกมด้วยนะครับ มาดู มิชูนะกองหน้าของโซนซีนะอาจจะเรียกติดทีมชาติเร็วๆนี้ก็ได้นะเพราะว่าเล่นตำแหน่งที่เหมาะสมเลยที่สเปนไม่ต้องการกองหน้านะก็คือเป็นกองหน้าตัวต่ำนะน่าจะ ได้เรียกติดทีมชาติเป็นครั้งแรกด้วยนะสำหรับมิชูก็ยินดีด้วยนะครับ แล้วก็อีกคู่สุดท้ายนะครับเมื่อวานนี้แอสตันวิลล่าเนี่ยก็ยังฟอร์มบูต่อเนื่องนะครับเปิดบ้านพ่ายให้กับเซาท์แฮมป์ตันนะครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะ ทางด้านเซาท์แฮมป์ตันก็ได้จุดโทษจากลัมเบิร์ตนิกกี้ลัมเบิร์ตนะครับก็คนเดิมนะฮะก็เอาชนะไป อีกรายการหนึ่งเป็น ทางด้านของลาลีกาสเปนครับเตะกันสี่คู่นะเมื่อวานนี้ก็มีคู่ใหญ่ก็คือทางด้านโอซาซูน่านะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดนะครับก็เมื่อวานนี้ เรอัลมาดริดเนี่ยบุกไปเสมอศูนย์ประตูศูนย์ครับทำอะไรไม่ได้แถมในเกมนี้นะครับริคาร์โดกาก้าเนี่ยโดนใบแดงด้วยนะก็ยังไล่จี้บาร์เซโลนาเริ่มห่างครับตอนนี้ถ้าบาร์เซโลนาเอาชนะได้คืนนี้ก็จะแต้มก็จะห่างออกไปอีกนะฮะส่วนเมื่อคืนเนี่ยทางด้านเรอัลมาดริดเนี่ยก็ไม่มีของทางด้านคุณได้รามอสนะฮะติดโทษใบแดงนะครับแล้วก็ ทางด้านของคริสเตียโนโรนัลโดก็ไม่ได้ลงนะเมื่อคืนนี้ก็ติดโทษใบแดงเหมือนกันสะสมใบเหลืองครบห้าใบนะเมื่อวานนี้ อีกรายการหนึ่งมาดูทางด้านของกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีบ้างนะครับเมื่อวานนี้มีเตะกันสองคู่นะครับอินเตอร์มิลานนะครับก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะเปสคาร่าไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับ ก็อินเตอร์ก็ขยับขึ้นมาอยู่อันดับสามเรียบร้อยแล้วตอนนี้ ทางด้านโบโลญญานะครับถล่มคิเอโวไปได้สี่ประตูต่อศูนย์นะครับนี่ก็เป็นผลฟุตบอลส่วนรายการอื่นทางด้านเดอะแชมเปี้ยนชิพก็ไปติดตามได้ที่เว็บไซต์ รักบอล ดอท เน็ต นะฮะมาดูข่าวกันบ้างนะวันนี้ ก็พูดถึง ของข่าวดีของทางด้านเชลซีเมื่อคืนนะก็มี ข่าวเกี่ยวกับการซื้อขายนักเตะเพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็เมื่อวานนี้มีข่าวบอกว่าเตรียมที่จะทุ่มถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวก็ถ้าเป็นเงินปอนด์ก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบสองล้านปอนด์ครับเตรียมที่จะกระชากลูก้าโมดิชนะ ก็ playmaker ของเรอัลมาดริดในขณะนี้นะครับเตรียมที่จะคว้ากลับขึ้นมาสู่พรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ โมดิชเนี่ยย้ายจากสเปอร์ไปอยู่เรอัลมาดริดแล้วก็ สร้างผลงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับล่าสุดเนี่ยก็โดนโหวตให้เป็นการซื้อขายนักเตะที่ยอดแย่ที่สุดในสเปนตอนนี้ครับสำหรับลูก้าโมดิชก็ไม่แน่ครับอาจจะ ย้ายไปอยู่กับเชลซีก็ได้เพราะว่าค่าจ้างเนี่ยก็สูงเหลือเกินนะแล้วก็เชลซีตอนนี้ก็ต้องการกองกลางเพิ่มไม่รู้จะมาทำไมครับเยอะแยะมากมายกองกลางเชลซีเนี่ย <laughs> เยอะเหลือเกินครับสำหรับกองกลางเชลซีนะก็ต้องรอดูอีกทีนึงว่าจะได้หรือเปล่า แล้วก็มาดูข่าวต่อเนื่องเกี่ยวกับเรอัลมาดริดนะเมื่อวานนี้หลังจากที่ทางด้านโชเซ่มูรินโญ่เนี่ยพาทีมเนี่ยเสมอศูนย์ประตูต่อศูนย์เนี่ยก็มีข่าวล่าสุด บอกว่าทางด้านมูรินโญ่ในงานเข้าครับตำรวจเรียกสอบนะกรณีที่ไปเตะแฟนบอลนะ ก็บอกว่าโชเซ่มูรินโญ่กุนซือราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับก็โดนเจ้าหน้าที่ตำรวจประเทศสเปนเนี่ยเรียกตัวมาสอบสวนนะข้อหาทำร้ายร่างกายหลังไปเตะแฟนบอลรายหนึ่งที่พยายามเข้ามาถ่ายรูปนะขณะเขากำลังเดินช้อปปิ้งกับครอบครัวเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะ <laughs> ก่อนหน้านั้นก็เตะบอลครับโมโหโมโหผู้ตัดสินนะก็เตะบอลอัดเกือบโดนสตาฟโค้ชเหมือนกันครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยโดนคดี เตะแฟนบอลเขาบอกว่าตามรายงานเนี่ยเผยอีกว่าบริการของกุนซือชาวสเปนนะครับเอ้ยกุนซือชาวโปรตุเกสนะครับ ก็ถูกกล่าวหาว่าขว้างโทรศัพท์มือถือของชายคนที่จะพยายามเข้ามาถ่ายรูปด้วยนะแล้วก็ ถ้าต้องรอดูเรื่องหลักฐานอีกทีนึงนะครับว่าหลักฐานจะพบสามารถเอาผิดทางด้านมูรินโญ่ได้หรือเปล่าว่าทางด้านเจ้าตัวเนี่ยก็ออกมาปฏิเสธเรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องรอดู อ่าวันนี้ข่าวเราอาจจะน้อยหน่อยนะครับแต่ว่าเราจะมาพรีวิวเกี่ยวกับเรื่องของศึกแดงเดือดคืนนี้กันสักหน่อยดีกว่านะครับมาดู โปรแกรมการแข่งขันคืนนี้ครับสำหรับพรีเมียร์ลีกก็จะมีเตะกันสองคู่นะครับ คู่ใหญ่ก็เป็นช่วงประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับ ก็ สองสองทุ่มครึ่งนะครับก็เป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับก็เป็นศึกแดงเดือดนะ ก็เกมนี้ก็เตะกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับคุณ พุทธศิลป์ก็ ฮาร์วาร์ดเว็บนะครับตามคาดนะครับตามที่เปิดเผยมานะแฟนลิเวอร์พูลอาจจะหนาวๆร้อนๆนิดสักนิดนึงนะครับเพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยฮาร์วาร์ดเว็บเนี่ยเป่าให้เลย เป่าเกมที่แมนยูลงเตะทีไรก็ไม่ค่อยจะแพ้สักเท่าไหร่นะฮะ มีถ่ายทอดสดนะครับทางด้าน True Sport หนึ่งนะครับ ทางด้านแมนยูเนี่ยคืนนี้อาจจะใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับก็ผู้รักษาประตูก็จะเป็นดาวิดเดเกียนะครับแล้วก็แบ็กโฟก็จะเป็นราฟาเอลดาซินวานะครับริโอเฟอร์ดินานด์จอห์นนี่อีแวนส์หรือว่าเนวิยาบิดิชอันนี้ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็แบ็กซ้ายจะเป็นปาทริกเอราเช่นเคยนะครับส่วนกองกลางเนี่ยจะใช้ไมเคิลคาริกนะครับทอมเคเวอรี่อันโตนิโอวานเซียนะ แอชลีย์ยังนะครับแล้วก็ชินจิคากาวะนะฮะน่าจะเล่นหน้าเป้าก็คือโรบินฟานเบอร์ซี่นะครับสำหรับวันนี้ ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยก็จะมาแผนเดิมครับในระบบ สี่ สาม สามนะคืนนี้ โชเซ่เรน่านะเป็นผู้รักษาประตูนะครับกองหลังก็จะเป็น อังเดรวิสดอมนะครับดาวรุ่งนะครับคนนี้มาร์ตินสเคอร์เทลดานิเอลแอคเกอร์นะครับแล้วก็เกรนจอห์นสันนะครับส่วนกองกลางจะเป็นลูคัสเลวาโจอเลนสตีเฟนเจอราร์ดนะฮะ กองหน้าสามตัวในคืนนี้น่าจะใช้ลุยส์ ซัวเรสแน่นอนครับเป็นหน้าเป้านะครับส่วนอีกสองคนน่าจะเป็น ดานิเอลสเตอริดนะครับที่เพิ่งซื้อมาจากเชลซีแล้วก็ทำผลงานได้ดีในนัดแรกนะครับและอีกคนนึงก็คือราฮิมสเตอร์ลิงนะก็จะได้ลงไปเป็นปีกทั้งสองข้างนะครับสำหรับคืนนี้ก็ต้องรอดูกันสำหรับแฟนหงส์กับแฟนผีนะครับว่าคืนนี้สถิติเนี่ย หงส์เนี่ยจะมาล้างแค้นผีได้หรือเปล่านะฮะก็ต้องรอติดตามอีกทีนึงนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับเป็นทางด้านของอาร์เซนอลนะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของแมนซิตี้นะครับ คืนนี้เตะกันที่ห้าทุ่มนะครับ อาร์เซนอลก็เปิดเอมิเรตสเตเดียมนะครับผู้ตัดสินก็เป็นไม้ดีนนะคืนนี้ ส่วนทางด้านนักเตะเนี่ยอาร์เซนอลนี้ก็มีบาดเจ็บ สองสาม คนครับก็มีชิรูนะครับเดซันโตรสนะลูคัสฟาเบนสกี้นะครับส่วนระบบเนี่ยน่าจะใช้ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเคยเป็นระบบเก่านะครับก็ประตูน่าจะเป็นเจสนี่นะครับแบ็กก็จะเป็นบัคเกอรี่ซันยาแพนมาเตสเกอร์โทมัสเบอร์มาเลนแล้วก็คีแรนกิฟส์นะครับส่วนกลางตัวรับสองตัวนะครับก็จะเป็นมิเกลอาร์เตต้าแล้วก็แจ็ควินเชียนะครับ กองกลางตัวรุกก็จะเป็นอเล็กซ์ออกเลตแชมเบอร์เรนนะครับแล้วก็ซานติกาโซล่าและลูคัสโพดสกี้และแน่นอนครับกองหน้าเช่นเคยครับ ทิโอวาคอตครับนี่นะได้เป็นหน้าเป้าเช่นเคยนะครับคืนนี้ก็จะได้เจาะตาข่ายทางด้านแมนซิตี้นะครับ แมนซิตี้เนี่ยก็มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกันครับเป็นระบบเดียวกันเลยผู้รักษาประตูนี่ก็จะเป็นโจฮาร์ตแบ็กก็จะเป็นปาโบซาบาเรต้านะครับแวนซองกาปานี มาติยานาตาซิตนะครับแล้วก็กาเอลกิชีนะครับกองกลางก็จะเป็นคาบี้กาเซียแล้วก็แกเรตแบรี่นะครับส่วนกองกลางตัวรุกจะเป็น เจมิเนอร์คาร์ลอสเตเบสแล้วก็ดาวิดซินวากองหน้าเนี่ยต้องลุ้นนะครับระหว่างเอดินเซโกกับมาริโอบาโรเตดี ว่าใครจะได้ลงเป็นตัวจริงนะครับส่วนทางด้านกุลเนี่ยก็ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะชวดเกมนี้ไปนะครับสำหรับกุลอาเกโรนะครับผม ลองดูอีกทีนึงครับส่วนพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวจะมา รายงานผลศึกแดงเดือดแล้วก็ฟุตบอลรายการอื่นให้ฟังอีกทีหนึ่งครับพร้อมกับข่าวข่าวนะครับวันนี้น่าจะอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับอาจจะมีพิธีกรสองคนนะครับแล้วก็อย่าลืมครับ แฟนเพจรักบอล ดอท เน็ต นะครับอย่าลืมเข้ามากดแชร์นะครับข่าวที่ลงท้ายด้วยคำว่ารักบอลโดนใจจัดให้หนึ่งแชร์นะฮะก็ถ้าใครที่มากดแชร์เนี่ยก็จะมอบเสื้อยืดหนึ่งตัวนะครับ หนึ่งรางวัลประกาศผลสิบห้าเอ่อ สิบเจ็ดนาฬิกาห้า สิบเจ็ดนาฬิกาก็คือห้าโมงเย็นนั่นเองของทุกวันนะครับวันนี้ก็อย่าลืมเช่นเคยข่าวโดนใจน่าจะประมาณเที่ยงถึงบ่ายโมงนี้นะครับก็ขอให้เข้ามากดแชร์ หลายๆคนเลยทีเดียวนะครับก็จะได้แจกเสื้อไปนะครับวันนี้สำหรับวันนี้คงพอเท่านี้ครับพบกันพรุ่งนี้กับรายการ Rakball Live สวัสดีครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to. Look, chump. You really